สามสามแปด Hometour สวัสดีค่ะ พบกับน้ำทิพย์และพี่วินะคะ วันนี้พวกเราจะพาทุกท่านมาชมบ้านเดี่ยวคอนเทมโพรารีที่อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนมค่ะ
แบบบ้านหลังนี้นะคะเป็นแบบ เอ หนึ่งเจ็ดสาม ค่ะ มีพื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ตารางเมตร มาพร้อมกับฟังก์ชันที่ครบครันมากๆเลยค่ะ สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว หนึ่ง ห้องนั่งเล่น และห้องทำงานส่วนตัวนั่นเองค่ะ
โดยตัวบ้านของเรานะคะจะตกแต่งแบบร่วมสมัยผสมผสานเข้ากันอย่างลงตัว ด้วยโทนสี white grey ทำให้ดูทันสมัย และนำสมัยมากยิ่งขึ้นค่ะ เสริมการตกแต่งด้วยหินเคนไซสีเทา และบัวปูนสีขาวรอบหน้าต่างและประตูทำให้บ้านดูมีมิติและโดดเด่นยิ่งขึ้นค่ะ
หลังคานะคะเป็นทรงปั้นหยานะคะ รูปทรงสวยงามนะคะ ส่งเสริมให้ตัวบ้านมีจุดเด่น ส่วนเชิงชายเรามีการปิดเพื่อไม่ให้นกหรือสัตว์เข้าไปอยู่ในใต้หลังคานั่นเองค่ะ และตรงนี้นะคะจุดที่เรายืนมาพร้อมกับราวระเบียงที่ทำจากสแตนเลส ซึ่งขนานกับระแนงด้านบนที่เป็นสีดำเข้ากับหินเคนไซเป็นอย่างดีนั่นเองค่ะ
ค่ะพอเข้ามาในตัวบ้านนะคะ เราจะพบกับห้องรับแขกของเราค่ะ ปูด้วยกระเบื้องลายหินอ่อนสีขาว รับกับผนังกำแพงสีขาว ตัดด้วยบัวพื้นสีน้ำตาลทำให้บ้านดูมีจุดเด่นมากยิ่งขึ้นค่ะ ส่วนจุดเด่นที่สำคัญจริงๆนะคะ ก็คือฝ้าหลุมซ่อนไฟที่จะมีในทุกๆห้องค่ะ ซึ่งฝ้าหลุมซ่อนไฟนี้นะคะ จะเสริมให้ภายในตัวบ้านมีมิติและโดดเด่นน่าสนใจค่ะ
อีกหนึ่งจุดเด่นของตัวบ้านนะคะ ก็คือกระจกนะคะ เป็นกระจกสีใสเขียวนะคะ ที่มีความหนาถึง สิบสอง มิล กระจกสีใสเขียวนะคะ ทำให้ตัวบ้านไม่ร้อน และเราสามารถมองภายนอกได้อย่างสบายตานั่นเองค่ะ และนี่นะคะก็เป็นเคาน์เตอร์ครัวรูปทรงตัว L นะคะ มาพร้อมกับเคาน์เตอร์บาร์ที่เหมาะมากๆเลยนะคะสำหรับสายปาร์ตี้สายจัดงานหรือจะเอาไว้ทานอาหารเช้านะคะ มาพร้อมกับฝ้าหลุมซ่อนไฟและไฟแขวนนะคะ ที่เหมาะมากๆเลยนะคะ กับงานกระเบื้องเคาน์เตอร์ลายไม้นั่นเองค่ะ
ค่ะและนี่คือห้องน้ำรวมของเรานะคะ ตกแต่งในโทนสีเทาไล่สีค่ะ ปูกระเบื้องด้วยกระเบื้องแกรนิโต้กันลื่นค่ะ แล้วก็จะมีการแยกโซนเปียกและโซนแห้งอย่างชัดเจนเลยล่ะค่ะ และนี่คือห้องทำงานของเรานะคะ ห้องทำงานของเรามีขนาด สามจุดแปดคูณสี่ เมตร ภายในนี้จะมี หน้าต่างบานสไลด์ที่สามารถเปิดรับลมและแสงสว่างได้ทั้งสองด้านเลยนะคะ ซึ่งห้องนี้จะมาในคอนเซปต์ปูกระเบื้องลายหินอ่อน และผนังสีขาวทั้งบ้านค่ะ จะทำให้ดูสะอาดและสว่างตา ในห้องนี้ก็จะเหมาะกับการทำงานมากๆเลยค่ะ
และในส่วนของห้องนอนนะคะ ห้องนอนที่สองและห้องนอนที่สามนะคะ มีการดีไซน์ที่เหมือนกันนะคะ พิเศษตรงที่ฝ้าหลุมซ่อนไฟมีทุกห้องนะคะ และห้องนอนที่เราอยากจะพาทุกคนไปดูไปชมกัน คือห้องนอนใหญ่นั่นเองค่ะ ห้องนอนใหญ่นะคะ หรือ Master Bedroom นะคะ มีขนาดที่กว้าง มีฝ้าหลุมซ่อนไฟพิเศษ และยังมีมุม Walk-in Closet ที่จะเอาไว้สำหรับเจ้าของบ้านแต่งตัวและที่สำคัญยังมีห้องน้ำส่วนตัวอีกด้วยนะคะ ซึ่งห้องน้ำส่วนตัวจะถูกออกแบบมาให้เข้ากับความต้องการของลูกค้านะคะ ซึ่งลูกค้าบอกว่าอยากได้ห้องน้ำที่มีความสว่างหรูหรา กระเบื้องห้องน้ำนะคะ เป็นแกรนิโตลายหินอ่อนสีขาวนะคะ ที่จะช่วยให้ห้องน้ำของเรามีความสว่างและดูกว้าง และห้องน้ำนะคะ ยังมีการแบ่งโซนเปียกโซนแห้งฉากกั้นห้องน้ำและพร้อมช่องระบายอากาศที่สามารถรับแสงทำให้ห้องน้ำของเราดูกว้างและสว่างยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะกับ สามสามแปด รับสร้างบ้านในวันนี้ ซึ่งทุกจุดที่เราพาไปชมนะคะ ถูกออกแบบมาเพื่อความต้องการของคุณลูกค้า ให้ได้มากที่สุดค่ะ และสำหรับวันนี้ สามสามแปด รับสร้างบ้าน สวัสดีค่ะ